พระมหาเถระคันฉ่องปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ โดยเป็นอาจารย์ในองค์สมเด็จพระนเรศหรือพระนเรศวร พอเสร็จเรียบร้อยแล้วพระนเรศวรกอบกู้จนประเทศไทยสมัยนั้นเรียกว่ากรุงศรีอโยธยา เป็นอิสระภาพแล้ว ก็นิมนต์พระมหาเถระคันฉ่อง มาสู่กรุงอโยธยา พระมหาเถระคันฉ่องก็รับอาราธนานิมนต์จาก พระนเรศหรือพระนเรศวรมา พอรับนิมนต์มาแล้ว เขาจะแต่งตั้งให้เป็นสังฆราช พระมหาเถระคันฉ่องไม่เอา เพราะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพระสงฆ์ทั้งหลาย สมเด็จพระนเรศวรจึงแต่งตั้งให้เป็นพระสังฆราชฝ่ายอรัญญวาสี หรือฝ่ายป่า ที่คนทุกวันนี้เรียกว่าสมเด็จพระ พันรัตน์ คือองค์เดียวกันกับสมเด็จพระมหาเถระเจ้าคันฉ่อง ครั้นตายจากสมเด็จพระนพรัตน์แล้วจะมาจุติเป็นสมเด็จโตพรหมรังสีอีกชาติหนึ่ง ครั้นตายจากสมเด็จโตแล้วมาเกิดเป็นใครอันนั้นสุดวิสัยที่จะรู้ ก็จบ ขออนุโมทนาสาธุการกับทุกคน